สวัสดีครับผม ChacoustiC นะครับคลิปนี้มาในเพลงเราและนายนะครับเป็นท่อน lick สั้นๆนะครับให้เพื่อนๆฝึกอีกแล้วก่อนอื่นเพื่อนๆตั้งสายมาตรฐานนะครับผม จริงๆก็ไม่ไม่เชิงจะเป็นท่อนโซโล่นะครับเป็นท่อน lick สั้นๆนะครับหลังจากท่อนแยกนะส่วนการตีคอร์ดผมคงไม่ต้องสอนนะครับ ตีคอร์ดพื้นฐานเลยเพื่อนๆก็เปิดเอาตามเว็บไซต์ต่างๆได้เลยนะครับคอร์ดก็จะมีบอกนะครับ เมโลดี้จริงๆเล่นแค่นี้นะครับ ช้าๆ แค่นี้นะครับง่ายๆเองเนาะเดี๋ยวมาดูนะครับเล่นไงเริ่มจากเพื่อนๆ หลังจาก ส่งด้วยคอร์ด C นะ เพื่อนๆดีดสาย สี่ นะครับเล่นอย่างนี้นะ ดีดช่องที่สองนะครับสายสี่สไลด์ไปช่องที่สาม แล้วก็กลับไปช่องที่สอง รวมกัน เข้าใจนะ ต่อไปสายห้านะครับเพื่อนๆดีดช่องที่สาม แล้วก็ช่องที่สอง สายห้าจะติดกันนะจะเป็น รวมกับสายสี่ก็จะเป็น เข้าใจนะครับต่อไปสายหก สายหกในช่องที่สาม สายหกช่องที่หนึ่ง แล้วก็สายหกสายเปล่า สายหกจะได้ รวมกันทั้งหมดนะครับสายสี่ สายห้า สายหก เล่นแบบต่อเนื่อง เห็นภาพนะครับแล้วก็ค่อยเร่งความเร็วให้ได้กับตามต้นฉบับนะครับ แล้วก็พร้อมกับจับคอร์ด E ตีคอร์ดร้องเพลงต่อเลย อ่าโอเค ทีนี้เดี๋ยวลองตีคอร์ดมาดูนะครับในท่อนแยกนะ อ่ะแค่นี้เองครับผมง่ายๆนะเบาสมองนะครับอ่าช่วงนี้จะมาเป็นแนวคลิปสั้นๆหาท่อน lick สั้นๆของแต่ละเพลงนะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆน้องๆมือใหม่นะครับอาจจะได้ไม่ต้อง จำโน้ตเยอะๆนะครับผมโอเคฝึกให้สนุกนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณมากครับ